Chín lên Matua. Má mmm, má mmm, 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 Ừ mmm, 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 ว่ารถทั้งเข้าบรกันเงินมพอดีขึ้นดดดิใสรถโป้รถแลกุ่นอะมุ่งุ่นต้งว้ยังมุ่งป่นเลยกระพุนมัตายดดโาฮอตแล้วเนาะตายจะตาเขาฮอดเอาไมันเข่าบ่ฮอตมันช่องว่างารนี่คนส่งเราพอนาจะดีนะฮอตตกปลานี่เสียผมรถปลาไยเล็กิต้วงเย่อแพรนะปาไทยตั้งไว้เงยยุดเอาเอาไปเนี่ย Tin là vợ à. à. rồi Giết cho là Nấu Tài kỳ dầm của Nấu miếng hót rồi Xăm gắn nấu Tăng khẩu lấy hả Nấu bật Tài bất đối Mất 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 sai miếng liệu Đỡ rộp Lò quăn lò quăn Để lắm thì chắp kinh Suy phí liệu không như anh Suy phí vào đây Nhiều Cứ nói cái là hót này Đứa này đi thì tiền lăng rồi nào thì đi đôi lăng này Kiên hoạt lên Tài Đây, Tài mà tháng năm Kiên hoạt trở lại coi sao Tài đúng thôi. không Chữ cái gì chú gọi lại không? Không Đẹp hoàn là được bệnh Đẹp Tài hoạt bởi và anh? มาจัวรี่ใครเรียกกินใ่กินซองหรือกินนึ่งเนาะใครเียกกินกินนึ่งตัวใดีเหรอกแต่กินซองเท่าเว้ยกินซองกินซองก็ตายด้วไม่กระเด็ดตกวอสมองสมอง ย่าเลี้ยวเลี้ยวมันเลื่อมมีทอดด่อันทอดไส้โอ้แต่ทอไส้แพงมันลืมมันเลืมบวมันลืมตัวที่ตัวที่ไลดิเออจอย่เลื่อมดูหลายชับกินจับกินเน่าบ่นี่นะกินเดีวเน่าก็ได้เกิดแล้วบ่ะนี่เน่าเลยนะเจ้ากินตั้งไม่รอดกินกินแล้เขาเล่าเดินกินเนี่ยนันอ

ฟีจังเลยมาฟีจังอาสางหมดสดอกเอาเงนีไงตายไอ้ขาหอนไอ้ขาฮอขาฮอแม่เีไอ้ขาฮอถอยลังม้หยเ่าไอ้ขาถอยลังไม้ขาทำไมขาาโคตรรักใจคนตาโคตรตูโคตรไอ้ขาบ่ะถอยลังม้ขาทไม๋ยชี้คน

mấy đứa em mà gìn như ui như